คือมางามแต่พี่น้องค่ะผักขา สิบบาทได้บักหลายนะอืม ก็ได้อีหยังกินล่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยช่วยสิตั้งกล้องได้ล้วนกล้องข่อยล้วน <laughs> มาเด้อบัดพี่น้องเขาได้ตำอีหยังล่ะเขาได้ตำบักหอย หอยหยังจ้าบอกสาวเดือนนะ มันหอยกระต่ายบ่ เออกินกับข้าวปุ้น แซ่บๆกินกับผักเกษตรล่ะ ไปเก็บอยู่หม้องอัน ข้างเฮียนสวนเฮียนข่อยเจ้าของ มาเด้อบัดนี้ ฮ้อนแท้พี่น้อง มันอ้าวแหม ขอกินน้ำก่อนเด้อ กินยามเว้นบ่ได้อย่าสร้าง ฮ้อนคักฮ้อนแหน่ เอานี่ แซ่บแซ่บตำแบบว่าบ่ได้กินโดนนะจ๊ะจังหอยขั่วหอยนาบ้านเฮาเนาะ ข้อยบ่ได้กินโดนกินดีแต่น้อยๆพุ่น อืมหวานหวานเนาะ หอยมันมันหวานครับ อืม อืม อืมเอาเป็นขวดแล้ว อืม ครับ มาแล้วจ้ะ ไปอัน เก็บขยะอยู่เฮียน ฮ้อนเอา อืม ครับ เขาเลยฝากมากินข้าวก่อนสร้าง สร้างข้อยกับพี่น้องกันเนี่ยค่ะ เฮ็ดเฮียนให้ ยังบ่อ้างเพิ่น ครับอืมถูกต้องครับไปกินโดนแซ่บครับ ไว้จ้ะ แซ่บครับ อืม อะไรบ่เปิดบ่กล้ากินเดี๋ยวมันเน่ามาพี่น้อง ง่ายดีอยู่ ง่ายน้อยๆปนกัน อืมแบบ มันเหมือนน้ำมันสด ก็มาสอนอ้อนเลยอืม เอาพี่บ่ถือ เราไปหามันมาจวดซะบ่อย อืม ปลากระเสียบบานๆอืม จับ เป็นไงทำเงินขออภัยเด้อ เหมือนใครก็แจ้งข่าวจุมพูอยู่เนาะ อืมนะ ขนม อืม บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปดอกพี่น้อง เขายังยากอืม ยากกับเฮียนนั่นแหละ <laughs> ฝ้าวเร่งพี่น้องเขาเจ้าเร่งให้อยู่ พี่น้องข้อยเฮ็ด หลายหลังเห็นเพิ่นเพิ่นรับงานหลายเฮียนเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าแล้วอยู่ สร้างเพิ่นหลายค่ะ สร้างเพิ่นหลายบ่ทันก็จะเอามาลงให้ นั่นน่ะ อืม กำลังปูกระเบื้อง ติดกระจกอิหยังก็แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าต้องจ้าง สร้างกระจกต่างหากเนาะ อืมจับ มาเด้อพี่น้อง หาเอา หาเอาหาเอาแต่ว่าไม้ดังบ่ จะได้เสียบไม้ไว้อยู่เลยนะแบตก็ได้ เสียงหลานก็ให้นำข่อย อืม มีพ่อค้าให้น้ำกัดเป็น อืม ครับบ่ได้กินโดน แต่ได้ละบุ หวาน เนาะพี่น้องหวานเนาะ อืม หวาน อัน เก็บอยู่ข้างเฮียงามงามแต่ว่า ข้าวปุ้นจักหน่อยแสบท้องเนาะ สีกล่องนี่แหละ อืม ม่วนเอาใส่รถจัดนะ อืม อืมหลานก็หาอยากนอนบ่ เลี้ยงหลาน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน มีความสุขเนาะ อืมไม่อยู่บ้านเฮา พี่น้องก็เว้าแล้วจ้ะ เดี๋ยวจ้ะความสุข เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวค่ะ มันติดหน้าข้อยบ่ อืม น่ะอืม หาวไหม ถึงอ่ะ <laughs> แพงก็อย่าหาวจ้ะ บ่ คืออันหยาบ คืออันหยาบเดี๋ยวเด้อ ต่อต่อ อืม หวาน ต้องจิ้มถึงจะ ลวกแล้วก็เป็นนอกน้ำเย็นค่ะ มันจะหลุดออกมาที่เหลือ อืมหวาน หอยนี่หวาน หวานครับ สั่งมา อืม สั่งมากินข้าว สั่งกับลูกๆหลานๆเนี่ยพี่ พี่น้องกันเฮ็ดเฮียนให้ ดี ดีมาก <laughs> พอดีแบบว่ามีความสุขค่ะ พี่น้องเฮ็ดเฮียนให้อยู่ ผู้ใดอยากเฮ็ดเฮียนติดต่อได้เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดเฮียนซ่อมแซมเฮียน เพิ่นรับเบิด ไกลอยู่ไกล ภาคอีสาน แซ่บ เมนูนี่ กินแต่น้อยจนใหญ่จะบ่เบื่อ มันกินแซ่บเนาะ ผู้ใดมากินหอยน่ะ อันไหนบ่เปิดไปว่ามันเน่าแล้วจ้ะ อืม มันใส่เปียก น่าสั่งก็มากินข้าวตำบักหุ่งค่ะ ซื้อมาหลายเลยจ้ะหอยโลละสามสิบ ไปเห็นดีใจ เห็นหอยอันเนี้ย เห็นดีใจ คิดอยากนะ ฝนตกข่อยว่ามันก็สิหลายอยู่เนาะ ฝนตกอาจจะเยอะ หอย ออกลูกออกเต้า อืม กินซ่าเลยพี่น้องหอย จิ้มละ ไปละเดี๋ยวข่อยจะนั่งเล่น สดน้ำ